อันนี้ข้าวปลาย อ๋ออันนี้ข้าวปลายอันนี้ข้าวรวม อันนี้เร็วพี่แป๊บเดียวจะหมดละแป๊บเดียว จบหมดแล้วจบหมดแล้ว หมดละโอเค ได้ลำหมดเลยไม่มีแกบนะ
ไม่ใช่ เขาบอกดีกว่าเยอะเลย
เนี่ยลำอย่างเยอะเลยล่ะ
มันจะเป็น
แกบไม่มีนะ
ลำหยาบ
ไม่มีแกบ
ลำหยาบ
ไม่มีแกบ
เนี่ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้
บอกพวกนี้ขายได้ราคา
นะ
นึกว่าเป็นแกบที่อย่างก็ลงสี
อ๋อไม่ใช่
เป็นข้าวขัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงขัดข้าวด้วยครับ อันนี้เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนนะครับ อันนี้เป็นข้าวปลายละเอียดครับ อันนี้เป็นลำออกมาจากเครื่องนะครับเป็นลำหยาบ รุ่นนี้ไม่มีแกบนะครับบดลำหมดเลย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ลำเยอะเลยครับนี่ ทั้งหมด4อย่างนะครับ